Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo ค่ะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวพี่หมอจะมาเปิดไพ่อ่านการงานแล้วก็การเงินเนาะประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนแรกนะคะของปี เดี๋ยวเรามาดูกันเราเริ่มกันที่การงานนะ ไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะคะ มาดูกันว่าการงานนะคะ ในเดือนแรกเนี่ยนะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์การงานของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเป็นยังไงบ้างนะ เปิดปีใหม่มานะ ควีนถ้วยค่ะ อัศวินไม้ เดอะสตาร์ เดอะเดควีนไม้ หกดาบ หนึ่งถ้วย แปด อ้อ เด็กถ้วย ขออภัยค่ะ แปดไม้ The Strength Justice อืม ถือว่าโอเคนะทุกคน จริงๆอ่ะ มองเป็นเดือนที่ชิลๆ สบายๆ ซะมากกว่าด้วยค่ะ เอาเรื่องดีก่อนนะ เรื่องดีในเดือนนี้หลายคนจะมีโอกาสดีๆบางอย่างเข้ามา แล้วโอกาสที่ว่าเนี่ยก็จะพาการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานมาให้เราได้ด้วย อ่ะ อยากจะรู้ว่าเป็นโอกาสอะไรได้บ้าง ได้หลายอย่างเลยเนาะ ใครตกงานนะ ก็มีโอกาสได้งาน ใครอยากเปลี่ยนงานก็มีจังหวะให้ได้เปลี่ยนในเดือนนี้นะคะ รวมถึง อ่า ความก้าวหน้าก็ได้ค่ะ ใครรอความก้าวหน้าอยู่นะ ก็จะมีเข้ามา ความก้าวหน้ามันก็จะเป็นในเชิงแบบ อ่า พวกเรื่องของตำแหน่งนะ ความเติบโตในหน้าที่การงานอะไรแบบเนี้ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนแรกนี้เลยนะคะ แถมเป็นโอกาสที่แบบมันเราอยู่ของเราเฉยๆอ่ะ มันก็เข้ามาด้วยนะคะ นะ ถือว่าเป็นเดือนที่สบายๆเดือนหนึ่ง นะ สบายสบายเดือนหนึ่ง ถามว่ามีปัญหาไหม ก็มีค่ะ มันเป็นเรื่องปกติของทุกคนเนาะ มีทั้งด้านดีด้านลบ มัน มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ แต่ปัญหาของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนี่ย มันไม่ได้แก้ไขอะไรยาก บางคนเนี่ยมองว่าไม่ต้องแก้ยังได้เลย หมายถึงว่าก็หันหลังให้มันไปซะดื้อๆเลย อ่า อ่า อารมณ์มันเหมือนกับเดี๋ยวค่อยมาแก้ อ่า ไม่ได้รีบ ไม่ได้รีบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าให้พี่หมอมองเป็นเรื่องของข้อเสียจริงๆแล้วอะ พี่หมอกลับไปมองในเรื่องของความเหนื่อยนะ ถึงแม้จะบอกว่ามันเป็นเดือนของความชิล สบายๆ แต่ก็เป็นเดือนที่ต้อง ต้องทุ่มเทให้งานนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ชิลแบบ มันไม่ใช่คำว่าชิลแบบขี้เกียจ ชิลแบบนั่งเฉยๆ แล้วแบบว่างานมันเสร็จเองอะ มันเป็นไปไม่ได้เนาะ มันก็ยังเป็นเดือนที่เราต้องแบบไปลุยไปไฟท์ในเนื้องานของเรานะคะ แต่คำว่าราบรื่นเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องโอกาสต่างๆที่มันจะเข้ามานั่นเอง มันเหมือนเราไม่ต้องไปพยายามในเรื่องพวกนั้นน่ะ เรื่องพวกนั้นน่ะมันเข้ามาเอง อ่า อันนี้ไม่งงนะ แต่ในเรื่องของความสำเร็จที่จะทำให้งานมันสำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ย อันเนี้ยเราจะต้องลงมือทำนะคะ แล้วก็เดือนเนี้ยพี่หมอมองว่าชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนี่ยต้องใช้การตัดสินใจสำคัญในบางเรื่องนะ หมายถึงว่า อ่ะ เมื่อกี้พี่หมอ เรียบเรียงประโยคผิดนะคะ ต้องใช้คำว่า อ่า มันจะต้องเข้าไปตัดสินใจเรื่องสำคัญบางอย่าง เออ มัน มันเหมือนกับสิ่งสิ่งเนี้ยเราจะต้อง รอบคอบนะคะ แล้วก็ใช้เหตุและผลในการประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะ ก็ ก็ได้หลายเรื่องอีกนั่นแหละค่ะ อย่างโอกาสที่เข้ามาอย่างเงี้ย เราก็ต้องคิดเยอะๆ เออ เรารับดีไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ดีกับเราไหม ก้าวหน้าจริงไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ แค่นั้นเลยค่ะ แต่ ถ้าถามว่าแล้วหนูจะตัดสินใจพลาดไหม เอาจริงยังไม่เห็น ไม่เห็นว่ามีเกณฑ์นั้นขึ้นนะ เพราะฉะนั้นมั่นใจ ถ้าเราคิดว่าเราเนี่ยรอบคอบแล้ว ละเอียดแล้ว เราคิดมาดีแล้ว ชาวพฤษภไม่ต้องกังวลว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจลงไปเนี่ย มันจะกลายมาเป็นปัญหาในทีหลัง ขออย่างที่บอกก็พอ ก็คือรอบคอบให้มาก คิดให้ละเอียด แค่นั้นเลยนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็จะออกมาดี สรุปสั้นๆนะ ไม่มีอะไรให้อ่านเลย สรุปสั้นๆการงานในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่เปิดปีมาเนี่ยก็มีโอกาสดีๆเข้ามาเลยในหลายๆอย่างที่พูดไป แล้วชาวราศีพฤษภเองไม่ได้รู้สึกว่า อ่า เขาเรียกว่าไงอะ มีอุปสรรคหรือว่าปัญหาที่เราจะต้องแบบรับมืออะไรขนาดนั้น แต่ในแง่ของความเหนื่อย ความทุ่มเทความมุ่งมั่นที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันยังต้องใช้อยู่นะคะ รวมๆก็ประมาณนี้ มีโอกาสดีๆ พวกได้งานใหม่ ได้เปลี่ยนงาน ได้เลื่อนขั้น อ่ะ อันนี้เจาะลึกให้ลงไปแบบเฉพาะเรื่องสำคัญ บางคนทำฟรีแลนซ์อย่างนี้ก็จะมีแบบโปรเจกต์นะ โปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์สำคัญก็ได้ อ่ะ ไม่ ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับใหญ่ แต่เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าสำคัญมาก ถ้าเราทำโปรเจกต์นี้สำเร็จนะ เดี๋ยวมันจะแบบกลายมาเป็นพอร์ตที่แบบว่าสร้างชื่อให้เราอย่างเงี้ยค่ะ นะ ธุรกิจล่ะ ธุรกิจกิจการก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆค่ะ ค่อนข้างดี แต่ว่ามีโอกาสที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มมองหาหรือว่าเริ่มวางแผนแล้วกันเนาะ ที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามา อ่ะ อย่างบางคนเนี่ยทำธุรกิจอยู่แล้วตัวหนึ่งเดิมเป็น เป็นอะไรดีล่ะ ขายอาหารแล้วกันนะ ขายอาหารอยู่กับบ้าน อ่ะ ขายอาหารอยู่กับบ้าน ก็ อ่า เราลองทำลายเครื่องดื่มเพิ่มไหม อ่า ก็อาจจะเริ่มคิด อ่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นร้านที่มัน full เลยได้ไหม full option มีทุกอย่าง ใครมาก็คือได้กินครบทุกอย่าง อาหารคาว อาหารหวาน กาแฟเครื่องดื่ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะ เราจะเริ่มคิด เริ่ม เริ่ม plan เริ่ม บางคนก็เริ่มลงมือทำเลย แต่ย้ำแค่ว่ามันจะต้องอยู่บนความรอบคอบด้วยนะ ห้ามลืมข้อนี้เด็ดขาดนะคะ ต้องอยู่บนความรอบคอบด้วย เราจะแบบว่าใจร้อน หรือว่าเราจะใช้แค่ passion อย่างเดียวไม่ได้แล้วกันนะ เดือนนี้ อ้อ แล้วมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่พี่หมอชอบก็คือมันเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะ enjoy นะ รู้สึกกระตือรือร้นกับการทำงานนะคะ มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาให้เราแบบเหมือนไปจดจ่อ เหมือนไป ไปสนุกอยู่กับมันน่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการงานในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวเรามาส่องการเงินกันบ้างนะ การเงินของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์การเงินของชาวพฤษภเป็นยังไงบ้าง สามไม้ หกถ้วย โอ้ยมีใครรอพวกลูกหนี้อยู่ไหม มีไหม หรือว่ารอแบบเงินปันผลก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้ที่เราแบบลงทุนไว้นาน จนแบบว่าแทบจะถอดใจแล้ว หรืออันนี้พูดถึงรายรับก่อนนะ อ่ะ ก็จะมีโอกาสนะคะ เดือนนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นจ่ายเนี่ย อ่ะ บางคนมีความคิด รอจะใช้เงินก็มี รอจะใช้เงินกับเรื่องสำคัญ รอจังหวะนั้นอะไรเงี้ย หรือรอข่าวดีบางอย่างนะ แต่ถ้าเป็นข่าวดีเนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชั่นแบบเหมือน เหมือนใช้เงินมากกว่าข่าวดีที่ว่า เช่น ซื้อรถ อ่า นะคะ เดินทางเงี้ย เดินทางท่องเที่ยวเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะ เดือนนี้ อุ๊ย มีเรื่องแบบเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ซื้อบ้านก็ได้นะเนี่ย นะ เดี๋ยวเรามาคุยกันแบบละเอียดละเอียดนะคะ โอ้ย การเงินเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่พฤษภมีหรือจน ไม่ใช่เลย ไม่เกี่ยว ไม่ต้องไปมองหาอะไรตรงนั้นเลย แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าใช้กับอะไรและได้มาจากอะไร อ่ะ งั้นเรามาฟังอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ในส่วนของรายได้ อ่ะ ถ้าใครทำงานประจำนะคะ และมีรายได้ทางเดียว เดี๋ยวคุณข้ามไปฟังค่าใช้จ่าย แต่ว่า อ่ะ อาจจะอยากรู้ว่าหนูมีโชคลาภไหมใช่ไหม ถ้าทำงานประจำมีรายได้ทางเดียวเดือนนี้มันจะมีเกณฑ์เป็นพวกเงินโบนัสสวัสดิการ ค่าคอมมิชชั่น เงินตกเบิก เงินเคลมประกัน เงินปันผล เงินชดเชยค่ะ หลายคนมีโอกาสพวกนี้เข้ามาในเดือนนี้นะคะ แต่ไม่มีโชคลาภ ส่วนถ้าไม่ได้ทำงานประจำหรือทำงานประจำแต่มีรายได้เสริม ก็จะบอกว่าแหล่งรายได้เสริมเพิ่มเติมของคุณหรือแหล่งที่มารายได้ของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดี ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะ ฟรีลงฟรีแลนซ์เนี่ยบอกเลยเดือนนี้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ เมื่อกี้บอกงานสำคัญ ตอนนี้พอมาการเงินคิดว่ามันทั้งสำคัญแล้วมันก็ได้เงินเยอะ มีโอกาสได้จับงานใหญ่นะคะ partner หุ้นส่วนค่อนข้างที่จะดีนะ อยู่ในเกณฑ์ดี ธุรกิจค้าขายนี่ก็ซื้อง่ายขายคล่อง อ่า ใครทำมาหากินในลักษณะของพ่อค้าแม่ค้านี่ซื้อง่ายขายคล่องมากๆเดือนนี้นะคะ แล้วลูกค้าติดอ่ะ สำหรับพี่หมอคือลูกค้าติด อ่ะ ใครเป็นฟรีแลนซ์รับจ้าง อ่ะ พ่อค้าแม่ค้าด้วยก็ได้ มีโอกาสลูกค้าเก่าๆเนี่ยกลับมาอุดหนุน กลับมาสนับสนุน กลับมา support หรือใครจำเรื่องการรอได้ไหม ใครกำลังรอคุณปิดดีลกับลูกค้าไปนานแล้วลูกค้ายังไม่จ่ายตังค์เดือนนี้เดี๋ยวเขามาจ่ายนะคะ <laughs> ประมาณนี้ หรือใครรองาน อ่ะ รองานรอข่าวดี ก็เดือนนี้มันขึ้นมาแล้วว่าคุณจะได้ไง ก็ได้แน่นอน ถือว่าใน part รายรับเนี่ยไม่มีอะไรให้ต้องห่วง ส่วนเรื่องจ่ายเนี่ย พี่หมอมองว่าเอาเรื่องง่ายๆก่อนนะ มีการใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวการกินดื่มสังสรรค์ปาร์ตี้พบปะสังคมเพื่อนฝูงครอบครัว ใช้เงินในลักษณะเข้าสังคมค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ มันจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างอะ บางคนเนี่ยมีไปจองรถ จองบ้าน ดูรถ ดูบ้าน ซื้อรถ ซื้อบ้าน เปลี่ยนรถนะ หรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ถ้าไม่ได้ซื้อก็แบบโยกย้ายอะค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอะ แบบย้ายบ้านนะ ย้ายบ้าน ย้ายไปเช่าอยู่ที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่มันดีกว่าเดิม หรือถ้าเกิดว่าไม่ซื้อไม่เช่าด้วย ก็จะเป็นรีโนเวทตกแต่งต่อเติม อ่ะ ไม่ซื้อไม่เช่าไม่รีโนเวท อย่างน้อยๆต้องซื้อของเข้าบ้าน อุปโภคบริโภค แต่ว่าเป็น มันดูเป็นการใช้แบบตุนอะ อ่ะ ซื้อตุนอย่างนี้แทนนะคะ แล้วก็ อ่า ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะทุกคนนะ มันก็จะไปอยู่ในโหมดรีโนเวทตกแต่งต่อเติมแหละนะคะ ใครรอข่าวดีทางการเงิน อ่ะ ถ้าไม่นับพวกเงินที่มาจากการทำงานลูกคงลูกค้านะ เช่นลูกหนี้นะ หรือใครเนี่ยไปทำเรื่องกู้นะ รออยู่ได้ค่ะ อ่ะ อย่างกู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้านไงนะ ได้แน่นอนนะคะ เดือนนี้นะ ถือว่าเป็นเดือนที่การเงินเนี่ยไม่มีอะไรให้ต้องเครียดขนาดนั้น ก็มีรายจ่ายจุกจิกปกติทั่วไป ค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้เป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีอยู่ แต่ว่ารวมๆถือว่าเป็นเกณฑ์ที่การเงิน อุ๊ย พฤษภนี่อ่านสั้นสุดเลยมะ แต่ก็เพิ่งจะราศีที่สอง แต่พี่หมอไม่เคยอ่านสั้นขนาดนี้เลยนะ เนี่ยจะถึง สิบเจ็ด นาทีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มองว่า มองว่าเป็นเดือนที่ไม่เครียดเลยอะ ทั้งงานทั้งเงินอะ แต่เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นความรักกับสุขภาพนะคะ แต่ณตรงนี้ สอง เรื่อง สอง ประเด็นหลัก การงาน การเงิน เป็น เป็นเดือนที่แบบ เป็นปีที่แบบว่าเปิดมาเดือนแรกแล้วคือแฮปปี้ คุณไม่มีเรื่องอะไรคุณทุกข์ร้อน ใครมีคู่ครองคนรักมีโอกาสที่เขาจะให้ของขวัญ ของมีค่า ของมีมูลค่า ของถูกใจนะ มีโอกาสดีๆในเรื่องของอสังหา ที่ดิน บางคนมีเกณฑ์เรื่องมรดกด้วยนะ ถือว่าดี สำหรับพี่หมอถือว่าดี มรดกนี่อย่าคิดว่าต้องสูญเสียใครไปก่อนนะคะ เราถึงจะได้มาไม่จำเป็นนะ บางคนได้รถมาฟรีๆ คุณพ่อไม่ใช้แล้ว เอามาให้ใช้ ก็ถือว่าเป็นมรดกละ ถือว่าเป็นของมีค่าละนะ เรา เราได้ ได้ของชิ้นใหญ่มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะทุกคน ค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากเรื่องการเข้าสังคม จะใช้จ่ายกับคู่ครอง คนรักเยอะ ใช้จ่ายกับครอบครัวเยอะ บริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะ ถ้าไม่ได้เป็นการเข้าสังคมในเชิงเพื่อนฝูงก็เนี่ยแหละคนใกล้ตัวคนในบ้าน แล้วก็เป็นการใช้เงินกับการลงทุนระยะยาวด้วยนะ ในหลายๆคน ซึ่งจะไปตรงกับเรื่องการซื้อบ้านนั่นแหละค่ะทุกคนนะ ก็จะมีเกณฑ์เหล่านี้เข้ามา ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้าง ดีมากๆ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหน ดีมากๆเลยนะ ดีใจกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภด้วยนะคะ แต่ถึงแม้ว่าไพ่เนี่ยเขาจะบอกว่าดวงเรามันดีแค่ไหนก็ตาม คุณก็อย่าลืมนะ พี่หมอไม่ได้จะดับฝันนะ เพราะมันเป็น energy บวกก็รับไปนะคะ บอกแล้วว่าถ้ามันเป็นเรื่องดีนี่ให้รับไปเลย แค่จะบอกว่าก็ยังต้องมีสติในการใช้ชีวิต ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ เรา เราจะไปคิดว่าอันเนี้ยดวงดีแล้วเราทำอะไรมันก็ มันก็ไม่ได้อะ มันก็ยังต้องใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ เพราะสุดท้ายถ้าวันเนี้ยคุณใช้ชีวิตแบบประมาท วันข้างหน้าก็ไม่มีอะไรการันตีว่าสิ่งที่คุณทำไปในวันเนี้ยมันจะไม่ส่งผลให้คุณถูกไหม เพราะฉะนั้นพยายามใช้ชีวิตอย่างรอบคอบแล้วกันนะคะ โดยรวมถือว่า โอ้โห ดีอะ แต่เพิ่งอ่านสองราศีเองนะ แต่ชอบนะ ชอบ ชอบ energy ของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภมากๆ ทั้งใน part ของการงานและการเงิน ไม่เป็นไร คลิปมันจะสั้นก็ช่างมันละกัน เพราะว่ามันไม่ได้มีประเด็นอะไรที่หมอรู้สึกว่ามันจะต้องอ่านให้คุณเครียด ไพ่มันค่อนข้างเป็นพลังงานบวก ก็ขอส่งแต่พลังงานบวกให้ทุกคนแล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภทุกคนมากๆที่เข้ามานั่งฟังเป็นเพื่อนกันนะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เหมือนเดิม หรือว่าจะกดติดตามกันนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปความรักความสัมพันธ์สุขภาพก็ขอให้เดือนแรกของชาวราศีพฤษภในสองเรื่องนั้นเนี่ย ผลออกมาดีแบบนี้เหมือนกัน เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ